มิ
เอวัมเมสุตัง
เอกังสมายังภังควาขยายังวิหารติกยาสีเสสติงภิกขุสหัสเสนะตรัตระโกภะคะวาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังจินจังภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังโลปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทาจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมานาเสหิอุป ยาเส หิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมปัสโสอาทิตโตยังเปตังโสตสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา ทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมานาเส หิอุป ยาเส หิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันดาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานาสัมปัสโสอาทิตโตยังปิตังคานาสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา ทุก กมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวตามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมปัสโสอาทิโตยังปิตังชิวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโตเกหิโตมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิโตปุตตาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมปัสโสอาทิโตยัมปิตังกายสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโลเกหิโตมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมปัสโสอาทิโตยัมปิตังมโนสัมปั สปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสาคินาโมหะคินาอาทิตังจาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิโทเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวกโกจากขุสมิงปิเนเป็นดติรูเปสุปิเนพินทติจักขุวิญญาเนปิเนปินทติจักขุสัมปัสเสปิเนปินทติยัมปิทังจักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขมสุขังวะตัสสมิงปิเนเป็นตติโสตัสสมิงปิเนเป็นตติสัตเตสุปิเนเป็นตติโสตวิญญาเนปิเนเป็นตติโสตสัมปัสเสปิเนเป็นตติยัมปิทังโสตสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสมิงปิเนเป็นตติคานังสมิงปิเนเป็นตติคันเดสุปิเนเป็นตติคานาวิญญาเนปิเนเป็นตติคานาสัมปัสเสปิเนเป็นตติยัมปิตังคานาสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา ทุกขมสุขังวาตัสสมิงปิเนเป็นตติชิวหายปิเนเป็นตติระเสสุปิเนเป็นตติชิวหาวิญญาเนปิเนเป็นตติชิวหาสัมปัสเสปิเนเป็นตติยัมปิทังชิวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาตุขังวาอตุขมสุขังวาตัสสัม มิเนเป็นตติ
กายาสมิ
ปิเนเป็นทติโพธาเพสุปิเนเป็นทติ
กาย
วิญญาเนปิเนเป็นทติกายสัมปัสเสปิเนเป็นทติยัมปิตังกายสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสสมิงปิเนเป็นทติมนัสสมิงปิเนเป็นทติธัมเมสุปิเนเป็นทติมโนวิญญาเนปิเนเป็นทติมโนสัมปัสเสปิเนเป็นทติยัมปิทางมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสมิงปิเนเป็นทตินัง
ทางเวลา
จติวิราคาวิโมจติวิโมตัสสมิงวิโมตเมติยานังโหติเคนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังกรณียังนาปรังเอทัตตายาติปชานาเตติอิธรรมโวจะภะคะวาอัตตมนาเตปิโกภะคะวะโตปาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวัยยากรณาสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายะอาสเวหิเจตานิวิโมตจิงสุติ
ภวะตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัมปเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา